สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ชาวลัคนาราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน การงานชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านจะได้อยู่แนวหน้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานไม่ว่าท่านทำงานอะไรนะคะ คนเห็นผลงานของท่าน และเห็นศักยภาพของท่าน ท่านทำงานนี้อยู่แนวหน้านะคะ เป็นผู้นำเลยนะคะ มีงานสำคัญให้ท่านทำค่ะไม่ว่างานท่านจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะว่าให้ทำใจให้ชอบเสียเลยนะคะ ไม่ต้องปฏิเสธ เพราะยังไงท่านหนีไม่พ้น ท่านจะต้องทำแน่โดนทำแน่เลยนะคะ เพราะเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของท่านมากนะคะ ลักษณะงานดังกล่าวมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ เอ่อ คือหมายความว่าท่านจะทำงานตรงนี้ แต่ก็มีคนให้ความช่วยเหลือผลักดันท่านสำเร็จแน่นอนนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ หากท่านทำคนเดียว ยากจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ แต่ท่านต้องมีวิทยายุทธ คือมีศิลปะในการชักจูงใจคนนะคะ ลูกน้องบริวาร เอ่อ แล้วก็คนที่จะเข้ามารวม เอ่อ ความช่วยเหลือกับท่านทำงานด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับการงานของชาวสิงห์ทั้งหลายการเงินค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ทั้งหลายเป็นช่วงจังหวะที่ดี ที่ท่านจะเอ่อได้เงินนะคะ จากเพื่อน จากญาติสนิท เพื่อนของท่านนะคะ ยืมเงินไปนานแล้วอาจจะเอามาคืน หรือว่าญาติสนิทของท่าน หรือว่าจากการติดต่อประสานงานจากการติดต่อโฆษณานะคะ นายหน้าก็ได้นะคะ เป็นนายหน้าอะไรลูกค้าเก่าก็ได้ได้หมดเลยนะคะ เป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีของชาวลัคนาราศีสิงห์มากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโชค สุขภาพค่ะ เอ่อความรักนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักคนโสด มีโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจในสถานที่ทำงานของท่าน อาจจะเคยร่วมงานกับท่านมาก่อน หรือเคยเป็นเพื่อนในที่ทำงานกันมาก่อน แล้วอยู่ๆก็มาปิ๊งจีบกันเฉยเลยนะคะสำหรับคนโสดคนมีคู่ค่ะ ให้ระวังมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักของท่าน ให้ระวังเรื่องแนวคิดนะคะ ทัศนคติไม่ตรงกัน โดยเฉพาะท่านที่ทำงานธุรกิจร่วมกันนะคะ แม้มันปีนเกลียวมันเกิดปัญหาฉากกันตลอดเลยนะคะ ชาวสิงห์นะคะ คนมีคู่ต้องเงียบๆปากไว้หน่อยนะคะ จะให้ครอบครัวสุขสันต์มีความสุขได้ค่ะ สุขภาพของชาวลัคนาราศีสิงห์ให้ระวังกระดูกแล้วก็ปวดเมื่อยนะคะข้อเข่าช่องปากกรดไหลย้อนความดันระบบทอนซิลไทรอยด์หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเย็นๆนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอชาวสิงห์นะคะจะเป็นคนขี้เมื่อยอะค่ะเดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่ต้องบีบต้องนวดไม่ได้นวดไม่ได้เคล้นแหมมันรู้สึกมันไม่สบายกายนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะโชคลาภค่ะให้ลองซื้ออายุของเพื่อนนะคะเพื่อนของท่านมาหาท่านท่านถามเลยค่ะอายุเท่าไหร่ทะเบียนกทรถนะคะมีโอกาสที่จะโชคดีได้เลยนะคะสำหรับชาวสิงห์นะคะข้อควรระวังชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะมีปัญหาคู่ธุรกิจคู่สัญญาที่ท่านทำงานอยู่อะค่ะแล้วคู่ครองคนรักของท่านจะเกิดการเจ็บป่วยนะคะ วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำเดือนพฤศจิกายนให้ทำบุญใส่บาตรทุกวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสทุกวันพฤหัสให้ใช้กำลังสิบเก้านะคะจะทำบุญสิบเก้าบาทหรือว่าจะปล่อยปลาสิบเก้าตัวทำทุกวันพฤหัสนะคะหรือว่าท่านอาจจะ ซื้อของทำขนมถวายสิบเก้าถุงให้กำลังสิบเก้าดาวพฤหัสนะคะแล้วก็ให้ทำบุญแสงสว่างคือถวายหลอดไฟเทียนแล้วก็ สิบเก้าพฤศจิกายนหกสิบสี่นี้นะคะให้ท่านชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่กับบ้านเลยนะคะไม่ออกไปไหนนะคะไม่ควรออกจากบ้านเลยนะคะสิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะจำศีลอยู่ที่บ้านเลยควรอยู่บ้านสวดมนต์ไหว้พระค่ะนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะหมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมออ้อยด้วยนะคะให้หมออ้อยมียอดวิวเยอะๆนะคะและวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยช่วงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะคะ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะติดตามชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป สุดท้ายนี้ หมออ้อยขอขอฝากอวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านขอความผาสุกเกิดขึ้นในจิตใจของท่านเจริญในศีลในธรรมมหาอริยทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงจงบังเกิดขึ้นแก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านทุกท่านทุกคนเทอญสวัสดีค่ะ